สวัสดีครับอยู่กับ 99 การเกษตรฮะวันนี้มารีวิวให้นะ ทุกคนเรียกร้องมากฮะกับเจ้า Honda GX 35 แท้นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูให้นะครับว่า Honda แท้ดูยังไงนะครับผมนะ จะได้ป้องกันตัวเองด้วยเวลาเราไปซื้อที่ไหนเราได้ดูเป็นนะครับมา
วิธีดู Honda GX 35 แท้มีดังนี้ 1. ด้านข้างเครื่องจะมีปั๊มนูน Honda และรุ่น GX 35 มาพร้อม Serial Number 2. ด้านหลังจะมีปั๊มนูนคำว่า Honda อยู่ที่ตัวเครื่อง 3. จะมีบาร์โค้ดและ Serial Number ต้องตรงกับหน้ากล่อง สามารถนำไปเช็คที่ Honda ประเทศไทยได้ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะได้คู่มือ หัวตัดหญ้า คันเร่ง มือจับ ใบบังหญ้า ตัวล็อกสายสะพาย และใบมีด และอุปกรณ์ในการขันเพื่อประกอบ ที่สำคัญจะได้ถุง Honda ด้วยนะ สายสะพายบ่านุ่มก็มีมาให้ ในส่วนของตัวหางจะมีปั๊มนูนที่หัวเกียร์คำว่า Honda ตัวก้านมาพร้อมสติกเกอร์ Honda สีแดง ตัวจับปั๊มคำว่า Honda วัสดุดูแข็งแรง และที่กกหางก็จะปั๊มนูนอีกเช่นเดียวกันมาพร้อมซีลหนาๆ
ครับผมในส่วนของราคานะครับ ใครที่สนใจนะฮะราคานะผมจัดโปรอยู่นะครับ เพียง 8,250 บาทเท่านั้นฮะที่สำคัญผมแถมใบมีดเกรดญี่ปุ่นให้ 1 ใบนะครับ จากแบรนด์ Diamond Finger ฮะให้ไปลองใช้ดูกันนะครับผมนะ คู่กับ Honda แท้ๆแบบนี้บอกเลยว่าใช้งานดีมาก มีประกันศูนย์นะครับผมนะ แล้วก็ Serial Number ก็สามารถเช็คศูนย์ได้นะครับ ว่าเป็นสินค้าแท้แน่นอนครับ ซื้อของกับ 99 การเกษตรนะครับสำหรับใครสาย Honda สายญี่ปุ่นนะครับผมนะ ใครชอบของดีรีบจัดหาของมีจำนวนจำกัดครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 087-925-5445 นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะมีสินค้าตัวไหนดีๆ เด็ดๆ มานำเสนออีกครับไว้เจอกันครับ